เอาละค่ะผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อยมา มาเจอกันอีกครับผม กับ แนวทางตัวเลขเนาะ ผู้ใดยัง รอแนวทาง ผู้ใดยังมักในตัวเลขของทางช่องเฮากะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะผมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้ครับ มือใดที่เฮามา มือใดที่ช่อง ลงคลิปซะ ถ้าเฮาได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ พอเฮาลงคลิปปุ๊บ มันก็จะมีการแจ้งเตือนไปทางท่านผู้ชมนะครับว่า มีคลิปใหม่ๆลงแล้วมันก็จะแจ้งเตือนไปครับผม ก็ถ้ายังรักกันอยู่ก็ อย่าลืม เข้ามารับชมกันด้วยนะครับถ้าผู้ใดแชร์ให้ก็ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ ใครที่เข้ามาให้กำลังใจก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ แนวทางฮานอย ตอนนี้ก็ ดีขึ้นหน่อยนึงครับจากที่เฮาได้นอน จากอาการคือว่าเหมือนกับเมื่อวานนี้มัน อาจจะมันเหนื่อย อาการมันพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ มันก็อาจจะมี เหนื่อยก็เหมือนจะเป็นลมนั่นแหละครับผม เป็นลม เหนื่อยหน้าซีดๆแต่เมื่อนี้ก็เฮาก็ได้กินยาแล้วก็พักผ่อนก็พยายามเราต้องสู้มันนะครับผมนะเฮาอย่าท้ออย่าถอย เป็นไข้ก็คือกันนะครับต้องกินยา ถ้าผู้ใดที่คอมเมนต์ไว้ว่าลงเลขบัญชีหน่อยสนับสนุนทั้งช่องเฮากะ ทำการลงเลขบัญชีให้ด้วยครับผมเลขบัญชีสำหรับคนที่ จะสนับสนุนทั้งช่องเนาะบ่เทื่อผู้ใดมีเหลือผู้ใดมีเหลือนะครับผมสำหรับคนที่มีเหลือแล้วก็สำหรับคนที่ ต้องการให้เหมือนกันเนาะต้องการให้เหมือนกันคือกันนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวก็จะลงเลขบัญชีไปให้ปิ้ง นะ สำหรับขอบคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับคอมเมนต์กำลังใจขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างของเรา ขอบขอบคุณไว้ณโอกาสตรงนี้ด้วยนะครับผมมา เว้าถึงฮานอยกันหน่อยครับฮานอยมื้อวานนี้ เป็นยังไงบ้างสายรูด กะ ผู้ใด มักสายรูดกะมื้อวานนี้ถือว่าเข้าบนล่างเนาะถ้าผู้ใดมักสายรูดก็ถือว่าเข้าบนล่าง สายเจาะก็ยังมาอยู่ครับผมสายเจาะตัวเน้นเลยครับตัวเน้นหนึ่งศูนย์นะหมู่ว่านนี่ฮานห้อยฮานอยก็จะออกไข่กะ สามสิบสี่ สามสิบห้านาทีแล้วล่ะ จนว่าเขาสงสัยว่าเลขมันออกตัวไหนกันแน่เลขออกตัวไหนกันแน่ครับ เมื่อวานนี้ฮานอยกะเขานะตัวจอเฮาหนึ่งศูนย์เลยครับ ตัวเน้นหนึ่งศูนย์เลยครับผม มาฮานอยพิเศษออกแปดสามสาม หลุดไปครับ ล่างออก หกห้าเฮาให้ตัวเด่น หนึ่งกับห้าเนาะแต่แต่สายรูดเฮาฟันตัวไปที่ถึง จอบ่เขาครับ ปกติออกหนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้าครับสายเจาะ สายรูดบนล่างครับล่างออกเก้าหนึ่งเข้าครับ สายรูดสายเจาะเข้าครับถ้าเข้าแล้วหยุดขอร้องให้หยุดนะครับผม ส่วน วี พี ออกเจ็ดห้าสี่ล่างออกหกห้า เจาะไม่เข้าครับเข้าตัวเด่นเข้าได้อยู่แต่ว่าเจาะบ่เข้าแต่ ขอร้องกันเลยครับให้หยุดครับผมเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยนะครับผมมา ฮานอยวันนี้ครับ ฮานอยประจำวันอาทิตย์วันอาทิตย์สีแดง วันอาทิตย์ครับสายวิ่งสายลูดจัดไปครับ สายวิ่งสายลูดจัดไปมือนี้คำนวณได้สี่ มันจะเป็นดังหวังมันจะเป็นดังใจบ่พี่น้อง คำนวณได้สี่เด้อครับสี่มือนี้ วิ่งลูดสี่จัดไปครับสายวิ่งสายลูด สี่ ตัวเน้นครับตัวเน้น ตัวเน้นตัวแดงสี่หนึ่ง สี่หก สี่หนึ่งสี่หกตัวเน้นครับ สี่ ขออีกตัวนึงครับสี่หกนี่คือมันคำนวณได้สี่หกเนาะ ก็คือว่าอย่าลืมกลับหัวนำเด้อครับสี่หกเป็นสี่เก่าในเด้อครับ มันคำนวณได้แบบนี้ครับ สี่ จับคู่ครับ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หนึ่งสี่หก สี่ศูนย์สี่สาม ลูดสี่ วิ่งสี่ฟันธงครับ มักบอมือนี่มัก แต่เขาก็ไม่การันตีนะครับผมว่ามันจะมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กะ ถ้าเชื่อมั่นก็จัดไปครับ ถ้าเชื่อมั่นก็จัดไป ยังมักอยู่บ่ เข้าแล้วเราต้องพูดไว้เสมอถ้าเข้าสายไหนก็แล้วแต่ครับที่มักก็หยุดขอร้องให้หยุดนะครับเอาไว้ก่อนเนาะมา ตัวเด่นครับตัวเด่นมีสองตัวมือนี้ สี่กับหกตัวเด่นฟันธงไปที่สี่เนาะสายรูด มาหกจับคู่ครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามจัดไปครับผมจัดไปกับ แนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเลือกเท่านั้นนะครับ กะเราก็มาลุ้นกันอีกตอนยาวๆกันไปครับลุ้นอีกที่กับตอนแรกครับ มา สิบตัวเจาะมาต่อกันเลยครับกับตัวกันเฮา ตัวกันครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสาม สิบตัวเจาะ มือนี่มีตัวกันน้ำก็จะเป็นสิบเอ็ดเนาะ ผู้ใดมักสายดูดก็วิ่งไปเลยครับสี่ฟันธง คือว่าไม่การันตีนะครับผมแต่กะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับต้องเชื่อมั่นกันเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลขเนาะ ถ้าเข้าแล้วเขาก็ ขอลองให้อยู่นะครับแม่งวีหลายๆเด้อพี่น้อง มันมา จอหูจอตาคนนี่แหละ ไปต่อกันเลยครับจับสามตัวเกือบเข้าไป เมื่อไหร่จะเข้าสามตัวอีกนะรอลุ้นกันไปครับสามตัวก็บาทหนึ่งสองบาทเล่นไปเนาะ จับสามตัวครับเก้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ มันไปหาหนึ่งสี่เด้งในบาท ก็ ซื้อหวยก็ต้องกลับเนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับตัวเดียวกันนะครับ แปดสี่หก เจ็ดสี่หก จัดไปครับผม กับแนวทาง จัดไปกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้กะให้กำลังใจ ขอบคุณที่ คอมเมนต์ให้กันแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝาก แชร์ด้วยนะครับผมฝากแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆนี่ครับจากที่เข้าไปได้ไปค้นดินมา ไปค้นทรายมาให้แมวครับ โอเคอยู่เนอะ ฝากไว้ด้วยนะครับทางช่องครับผม